สวัสดีครับทุกคนผม SukkiNam นะครับ วันนี้ก็อยู่กับคลิปแนะนำ Path นะครับ ในเกม Honkai Star Rail นะครับ ก็เอาจริงคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระออกมาเป็นคลิปแรกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะทำออกมาเป็นทั้งฮาไม่ก็แบบ เน้นแกล้งคนอื่นนะครับ ก็นั่นแหละ ขอให้สนุกกับคลิปนี้แล้วกันครับ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมมาแล้วก็ไปดูกันเลยครับ Path ทำลายล้าง Path นี้นะครับจะเป็นสายจำพวกที่เน้นไปด้วยความถึก แล้วก็ มี damage ภายในตัวครับ คือสามารถเล่นเองได้จ่าย damage เองได้ และแทงให้เพื่อนเองได้ครับ คือมันรับจบนะครับตัวนี้ แต่ก็นั่นแหละข้อเสียของมันก็คือ ความที่มันไม่สุดมันแล้วมันก็ มันเป็นความ balance นะเนาะ คือผมว่าอนาคตอาจจะมีตัวสายทำลายล้างที่เก่งกว่านี้ครับ ยกเว้นคาร่าเนาะ Path ล่าสังหาร Path นี้นะครับจะเก่งในเรื่องการทำ damage แบบเดี่ยวครับ ซึ่งถ้าทำ damage แบบเดี่ยวนี่มันทำให้ที่ damage มันสูงมากครับ แต่ก็นั่นแหละ ข้อเสียมันก็มีนะครับนั่นก็คือการที่สามารถตีตัวได้ทีละตัวครับ คือมันจะเกลียดนะครับสายนี้จะเกลียดมันหมู่มากครับว่ามันตีได้ทีละตัวครับ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสายที่ผม main เป็น main เลยครับ ผมจะบอกข้อเสียอีกไอสายนี้อีกสายหนึ่งครับก็คือถ้าเกิดค่า speed เราน้อยอ่ะ คือมันก็ส่งผลกับไอสายนี้นะครับทำให้เราเปิดหรือเราโจมตีได้ช้าช้าลงนะครับ มันไม่ใช่สายปัญญาเนาะที่มันจะตีได้เป็น AOE ตีได้ทุกตัวนะ มันก็เลยอาจจะดูโง่ๆหน่อยครับ ถ้าเกิด speed เราน้อย Path ต่อไปเป็น Path ที่ตรงข้ามกับ Path ล่าสังหารนะครับ ก็คือ Path ปัญญาครับ Path ปัญญา นะครับ มันจะเป็นเก่งในเรื่องความที่สามารถตี ศัตรูได้เป็น AOE ครับประมาณว่า คุณจะตีตัวหนึ่งแต่มันก็จะตี2ตัวครับ มาถ้าเกิดคุณยังไม่เชื่อคุณก็ลองดูในคลิปนะครับ ว่าผมจะตีทั้งหมดได้2ตัวตลอด นั่นแหละครับ มันคือสายของ สายนี้ครับถ้าเกิดเปรียบเสมือนในเกม RPG เนี่ยสายนี้ก็เป็นสายพวก mage นะครับ ที่จะมี skill ที่ ดีเป็นความเสียหายแบบวงกว้างนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ไอ้ Path เนี้ยคือมันก็ ข้อดีมันก็มีครับ ตีเป็น AOE แต่ข้อเสียมันก็มีครับ ข้อเสียมันคือ ไอ้ AOE ที่มันตีอ่ะมันจะเบาครับ คือมันเป็นเรื่องปกติของสายนี้ครับ คือให้เกมมัน balance นะไม่งั้นแบบมันก็ตีได้หลายตัวมันก็จะแรงไปเรื่อยๆครับ ตามตัวมันเลยแบบทำให้เกมมัน balance เนาะ นั่นแหละครับ ข้อเสียของสายนี้ แต่นั่นก็เป็นข้อเสียนะครับ มันเป็นเพียงแค่ข้อเสียของมัน แต่ก็ข้อดีครับ เวลาเจอบอสเนี่ย มันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับ ข้อดีของมันเนี่ย เวลาเจอบอสที่จำพวก ประเภทที่แบบสามารถเล่นลูกน้องได้นะครับ อย่างพวกคุณแม่นะครับ คุณแม่โลกซิม6อะไรพวกนี้นะครับ หรือเจพาดอะไรพวกนี้ก็มันสามารถเอาไปเคลียร์ลูกน้องได้ครับ ไอสายปัญญาเนี่ย ผมถือว่าโกงเลยนะครับ เอาไว้เคลียร์ลูกน้อง เรามาพูดถึงสายที่เอาไว้ช่วยเหลือเพื่อนกันบ้างครับ สายนี้คือมันก็ไม่ได้ช่วยเหลือเพื่อนกันอะไรขนาดนั้นหรอก มันก็ ประมาณว่า feel ประมาณว่า เรากวนตีศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเล่นยากขึ้น เห็นไหมเห็นไหมทำให้ศัตรูเดินช้าลง นั่นๆมีแฟลชอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห คือ Path เนี้ยจะเป็นชื่อว่า Path ลบล้างครับ Path ลบล้างจะมีหน้าที่ในการเอาไว้ขัดศัตรูครับ คือขัดให้ turn ศัตรูมาช้าลงนะครับอะไรพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ข้อเสียของมันเนี่ยก็มีนะครับ ข้อเสียของมันนี่คือ ถ้าเกิด ulti เรามาช้านี่ เราจะขัดศัตรูได้ช้าช้ามากครับ คือถ้าไม่ใช่เวลหรือพวกที่แบบเอาไว้อะไรพวกนี้นะครับ คือมันเอาไว้ debuff ได้น้อยมากครับ นั่นแหละ คือมันเลยต้องเก็บ ulti เร็วๆนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Path ประสาน Path ประสานนี่จะเก่งในเรื่องการช่วยเหลือเพื่อนแบบชัดเจนนะครับ ก็คือการประสาน เขาเรียกว่า buff damage ให้เพื่อนนะครับ หรือ buff action ความเร็วให้เพื่อนอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งผมมีแค่2ตัวนะ ผมก็ยกตัวอย่างแค่2ตัวนี้กัน แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับ ข้อเสียมันก็เหมือนไอ ตัวไอ Path ลบล้างนะครับ นั่นแหละ มันเลยเวลาใช้ skill มันใช้ skill เยอะนะครับ คือมันต้องเก็บ ulti ได้เอาไว้ buff เพื่อนนะครับ มันคือข้อเสียของมันเนาะ ต่อไปครับคือ Path อนุรักษ์ Path อนุรักษ์นี่จะมีข้อดีในเรื่องการที่สามารถกางโล่ให้เพื่อนได้ หรือเอาง่ายๆเป็นแทงรับตีนให้เพื่อนนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็มีครับ ข้อเสียมันคือได้ damage ที่เบามาก หรือบางตัวนี่จะจำเป็นต้องกด ulti อย่างเดียวอะเวลาฟื้นฟู energy นี่คือฟื้นฟูลำบากมากครับ นั่นคือข้อเสียของสายนี้นะ Path เฟื่องฟู Path นี้นะครับจะเก่งในเรื่องในการ heal นะครับ เอาง่ายๆคือ support ของจริงนะครับ อันนี้ ข้อดีของมันก็คุณก็รู้กันอยู่แล้วครับว่ามันสามารถ heal เพื่อนได้ แต่ก็ข้อเสียมันก็มีนะครับ ก็คือเกจในการตีได้แต่ละ turn ของมันเนี่ยก็นี่คือ ไอเกจ skill ของมันเนี่ยคือมันจะเปลืองมากครับ แต่ก็ถ้าเกิดแลกกับการ heal แลกกับการ heal นี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เพราะว่าเอาไว้ ยืนนานๆนะครับ คือนะครับเอาจริงคือถ้าเกิดเรา อยากจัดทีมที่มันแบบให้มันประสานกับตำแหน่งหรือตรงกับตำแหน่งมากขึ้นหรือ เล่นแบบทีมเอาเน้นชัวร์เน้น balance ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าผมมี tier list มาจัดนะครับก็คือเราก็มากดพิมพ์คำว่าเอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ เราก็กดพิมพ์คำว่า Team Maker ของ Star Rail นะครับเราเขียนอันนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ ตรงไอ้ใต้ล่างคลิปนะครับหรือลิงก์ description อันนี้นี่มันก็เป็นเว็บนี้อะไรเนี่ยนี่ฮะนี่ก็จะเป็นตำแหน่งของอันนี้ฮะ สมมุติว่าคุณจะจัดทีมไปลง พวกForgotten Hall หรือ Simulate World อะไรพวกนี้นะครับอย่างเช่น เอา Simulate World ครับไอ Simulate Universe World ไอ โลกซิมนะ คือถ้าเกิดคุณอยู่โลก6สมมุตินะครับสมมุติคุณอยู่โลก6คุณอาจจะแบบ เจอแม่โคโกเลียอย่างเงี้ยคุณแม่โคโกเลียคุณจะเอาตัวอะไรไปแก้มั่งอย่างเช่นผมก็จะเอานั่นแหละครับ แทงของเราก็ MC ไฟครับ หรือบางทีคุณอาจจะไม่ใช้ MC ไฟเป็น กีผาก็ได้กีผาจีผาเจผาอะไรพวกนี้นะ แต่เอาจริงส่วนตัวผมใช้ MC ไฟนะแล้วก็ damage หลักอาจจะเป็นฮิเมโกะ หรือบางทีอาจจะเอาเป็นเซเล่ไปเลยที่เอาไป burst damage แรงๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะเอาฮิเมโกะนะผมก็ไม่มีแหละผมก็เลือกเป็นงั้นแหละแล้วก็ damage รองหรือคุณจะเอาเป็น support ไปด้วยก็ได้อย่างเช่นแอตตาแต่นี่มันก็ไฟ3นะครับคือมันก็นั่นแหละแม่กูเรียแพ้ไฟนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไฟ3น่าคุ้มนะถ้าเกิดเราเป็นไฟ3นะคือก็จะดีมากนะครับนี่ แล้วคุณก็อาจจะเอาแบบ สักไฟ4ก็ได้เป็นฮุกเข้าไปหรืออาจจะเป็น เอาสักตัวที่แบบ เราฮิวไปแล้วกันอย่างเช่นนาตาชาอย่างเงี้ยนั่นแหละครับ หรืออย่างเช่นคุณจะลง โลก ไอ อะไรวะ Forgotten Hall อย่างเงี้ย คุณจะเห็นนะครับว่ามันมีเจผาดอยู่เจผาดนี่จะแพ้จินภาพแพ้กายภาพแล้วก็แพ้ธาตุสายฟ้านะครับคุณอาจจะใส่แบบ ตัวแท้งเริ่มต้นอาจจะเป็นเจผาด เจผาดเวเจผาดแล้วก็เอาใส่เวลเข้าไปซับ damage ก็ใส่ อันนี้ก็ดูไม่ค่อยน่าคุ้มนะครับผม อาจจะเป็นอาเลนก็ไปอย่างนี้แล้วก็อาจจะใส่จักตัวหนึ่งอย่างเช่น ถ้าจะเอาธาตุกายภาพก็มีแต่นาตาชานะครับ หรือถ้าเกิดคุณจะเอางี้นะครับ คุณจะเอา นี่ใส่ไปก็ได้ครับ อย่างเช่น ชูฉาง แล้วก็นายชาใส่เข้าไป หรือบางทีว่าใส่เป็นไปลู่ก็ได้อะไรอย่างนี้ นี่ครับ มันก็จะตำแหน่งตรงตามไปแล้ว นี่มันก็จะมีบอกนะว่าคุณเล่นเป็นตำแหน่งอะไรคุ้มไหมหรือยังไง ไอเรื่องความคุ้มเนี่ยคือผมก็บอกไม่ได้ครับว่ามันคุ้มหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่า เวลาเราไม่ไหวเนี่ย เราเอาเหี้ยนี่จัดทีมพึ่งมาก็ได้นะครับ แล้วก็ผมลืมบอกครับว่าในนี้มีตัวที่มาใหม่ด้วยครับ อย่างเช่น ยู่ขงคุณไม่รู้มันเรียกไง แต่เป็น ตัวที่แท็กซี่อยู่นะ เป็น4ดาวฮะ แล้วก็มีซิลเวอร์บูฟตัวที่กำลังจะเข้านะ แล้วก็จะมี โลชาเป็นจินภาพ5ดาว อันนี้เนี่ยเป็นสายฮิววะ ใช่สายฮิวซิลเวอร์บูฟนี่สายอะไรนะ sup damage โอ้ มันจะมีสักตัวหนึ่งที่เป็น อีกตัวหนึ่งอย่างเช่นนี่ไงชิงหยวนด้วย damage หลัก ผมกะจะเปิดตัวนี้นะ เพราะว่าผมไม่มี damage สายฟ้าที่มันตึงๆเลยสักตัว ครับก็ตามนี้ถ้าเกิดเราจะเลือกทีมนะ ก็ทีมของผมก็จะเป็นแบบนี้นะ ทีมของผมก็เป็นแบบนี้ หาชิงหยุนไม่เจอ นี่ นี่นะทีมผมส่วนตัวก็เล่นแบบนี้นะ คือเป็นสาย balance เนาะ ก็แบบให้เซเล่เป็น damage หลักอย่างเดียว ถ้าเกิดเซเล่ตายก็คือเหมือนแพ้ไป 100% นะครับ แต่จริงก็ไม่แพ้หรอก มี นักทางไฟที่ผมอัด damage ไปอยู่ แล้วก็มีนาตาชาที่ผมแอบอัด damage ไปอยู่ นั่นแหละฮะ มันก็ นั่นแหละ และแต่สถานการณ์ที่คุณจะเลือกนะ ก็ผมก็จะไม่บอกว่ามันเล่นยังไงเนาะว่า จัดยังไง แต่ผมก็แนะนำนะว่าส่วนตัวนี่ คือให้ควรมี ตัว shielder หรือตัวกลางโล่ให้โล่ให้เพื่อนกับ healer สองตำแหน่งนี้เป็นหลักครับ แนะนำว่ามีสองตำแหน่งนี้เป็นหลัก และที่เหลือนะ คุณจะใส่เป็นตำแหน่งอะไรก็ได้ สมมุติ เอาง่ายๆอ่ะ <laughs> healer เป็นหลักเลย healer มาก่อนเลย แล้วก็ ถ้าเกิดคุณเน้นสายรีบ burst เนี่ย คุณอาจจะใส่เป็นอย่างเช่น damage หลักไปเลย แล้วก็ damage หลักอีกตัวหนึ่ง อย่างเช่นผมจะเอาเป็น damage หลักอีกตัวนึงอาจจะเป็นแบบ ฮิเมโกะนี้ แล้วก็ support ไปเลยก็อย่างเช่นแอตตาอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณเน้นรีบ burst นะ แต่ถ้าเกิดคุณเน้นแบบเอาชิวนะ ก็แบบ เอาแบบ balance เงี้ย คุณก็ใส่แบบโตโร่ไป แล้วก็ใส่ตัว damage ไปอีกตัวหนึ่ง อันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะตัวสุดท้ายเป็นตัวฟรีนะ คุณจะใส่ support เข้าไป หรือคุณจะใส่ sup damage เข้าไปก็ได้ แล้วแต่คุณนะ ส่วนตัวผมจะใส่ support เข้าไปอย่างเช่น ชินหยุน ชินยุน ชินชินหยุน ชินยุน หรือแอตต้าก็ได้ นั่นแหละ มันก็แล้วแต่สถานการณ์ที่คุณจะเลือกนะ ว่าคุณจะใส่เป็นตัวอะไรไป ก็คลิปนี้มันก็มีแค่นี้แหละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยเด้อ คือผมมาบอกแค่นี้ว่าวิธีการจัดทีมหรือวิธีการแนะนำ path ในแต่ละ path นี้ก็มีแค่นี้ครับ ส่วนธาตุ เนี่ย แต่ละธาตุนี่ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยไอ้ธาตุที่เป็น meta คือมันยังไม่มีนะครับ ตอนเนี้ยยังไม่มีทีมไหนที่เป็นธาตุ meta ตอนนี้ เพราะว่า คือตอนนี้มันยังไม่ใช่เข้าสู่ช่วงแบบเหมือนเกนชิน 100% นะครับว่าถ้าเกิดเจอแบบเนี้ย หรือ Honkai ที่แบบถ้าเกิดเจอทีแบบเนี้ยอ่ะท่านี้ meta แน่นอน เพราะงั้นมันก็ยังไม่ใช่อันนี้เพราะว่าเกมเนี้ยคือมันเปิดโอกาสให้เรามีสมองในการจัดทีมเยอะขึ้นครับคือคุณอาจจะใส่แบบอะไรก็ได้แบบ support ไป2ตัว3ตัวเลยด้วยซ้ำแล้วก็ใส่ damage ไปตัวเดียว <laughs> อย่างเงี้ยคือมันมีโอกาสจัดทีมเนี้ยได้ก็ได้นะครับ คือมันไม่เชิงแบบเหมือนเกนชินอะที่มันบังคับว่ามึงต้องมีตัว heal มึงต้องมีตัวโล่นะต้องมีตัว support มาตัวหนึ่งตัวซับ damage ตัวหนึ่งอย่างนี้ ตัว damage DPS ต้องแรงเกินเท่าไหร่หรือคุณจะปั้น support เป็น DPS คือเอาจริงอะหลังจากนี้ก็คือช่วงผมบ่นเกี่ยวกับเกนชินนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เกิดอะไรขึ้นก็นั่นแหละ ผม <laughs> มันเป็นช่วงไลฟ์อยู่อะผมไปดีกว่านะขอบคุณที่มาดูคลิปนี้ด้วยขอบคุณครับ